กับเรียนท่านผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็สวัสดีคณะครูอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอ สำหรับแนะนำนะครับในการใช้ Google Drive นะครับ ซึ่ง ผมนาย Nisit Buaphunt นะครับ เป็นผู้แนะนำ ในการวิธีการใช้ Google Drive นะครับ ว่ามีวิธีการใช้ยังไงบ้าง ข้อดีของมันคือยังไง สิ่งที่ เราต้องมีในการใช้ Google Drive มันเป็นยังไงบ้างนะครับ การเข้าใช้งาน Google Drive เราต้องเข้าใช้ยังไงนะครับ การสร้างโฟลเดอร์ ออนไลน์เนี่ยใน Google Drive เราสร้างยังไงบ้าง การอัปโหลดไฟล์ใน Google Drive นะครับ เราสามารถอัปโหลดยังไงบ้าง นะครับ ทั้งไฟล์ ทั้งอัปโหลดไฟล์ แล้วก็อัปโหลดโฟลเดอร์ ไปยัง Google Drive นะครับ เราสามารถทำได้ยังไงบ้าง มีวิธียังไงขั้นตอนมันต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาอธิบายให้ คณะครูอาจารย์ทุกท่านนะครับ ได้ลองดูแล้วก็รับฟังดูนะครับ หากผมอธิบายเร็วเกินไปสามารถกดหยุดแล้วก็ค่อยๆทำตามได้นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไป รู้จักขั้นตอนในการอัปโหลดหรือว่าใช้ Google Drive ใช้ยังไงนะครับ เราต้องมารู้จักก่อนว่า Google Drive เนี่ย มันมีข้อดียังไงบ้าง มันมาจากไหนทำไมองค์กรต่างๆ ทางด้านการศึกษาไม่ว่าจะเป็นองค์กรอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหรือองค์กรอื่นๆนะครับ ส่วนมากจะนิยมใช้ Google Drive กันนะครับ ซึ่ง Google Drive เนี่ย มันเป็นบริการจาก Google นะครับ ที่เราสามารถเอาไฟล์ต่างๆนะครับ ไปฝากไว้ Google นะครับ ไฟล์ต่างๆมันเป็นยังไง คณะครูอาจารย์บางคนอาจจะสงสัย นี่ครับบนหน้าจอของผมเนี่ย คือไฟล์ของผมทั้งหมดเลย อันนี้เขาเรียกว่าไฟล์หรือว่าโฟลเดอร์ ไฟล์จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เรียกว่าไฟล์ครับ อันนี้เรียกว่าไฟล์ ไฟล์จะเป็นแค่ ส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆนะครับ อย่างนี้เรียกว่าไฟล์นะครับ เนี่ย อย่างนี้เรียกว่าไฟล์ ส่วนโฟลเดอร์เป็นหน้าตาแบบนี้ครับ อันนี้เรียกว่าโฟลเดอร์นะครับ อันนี้เรียกว่าโฟลเดอร์ อันนี้เรียกว่าไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในขั้นตอนการอัปโหลดไฟล์แล้วก็โฟลเดอร์มันแตกต่างกันยังไงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าหากเราอัปโหลดทั้งไฟล์และโฟลเดอร์ลงออนไลน์แล้วเนี่ยนะครับ ข้อมูลต่างๆทั้งไฟล์ทั้งโฟลเดอร์ของเราเนี่ย มันจะไปถูกเก็บ ในเซิร์ฟเวอร์ของ Google นะครับ ถูกเก็บไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ของ Google ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ของ Google เนี่ย มันมีความปลอดภัยสูงมาก นะครับ มันมีความปลอดภัยสูงมาก ทุกคนหรือองค์กรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรการศึกษาหรือองค์กรต่างๆเนี่ยนิยมใช้กันจำนวนมาก นะครับ ทีนี้ ถ้าหากเราสมัคร Gmail ทั่วไปบุคคลทั่วไปสมัคร Gmail ที่จะใช้ Google Drive นะครับ ถ้าหากเราสมัคร Gmail บุคคลทั่วไปจะใช้ได้แค่ มีข้อจำกัดแค่ 15 กิกนะครับในการอัปโหลดไฟล์นะครับ 15 กิกเนี่ยถ้าเราอัพไปหมดเนี่ย สมมติไฟล์ทั้งหมดนี้มีแค่ 15 กิกถ้าเราอัพทั้งหมดนี้ลงไปใน Google Drive แล้วเราจะไม่สามารถอัปโหลดเพิ่มได้นะครับ แต่ถ้าเป็น User ของสถาบันหรือว่า User ของโรงเรียนหรือว่า User ของมหาลัย User ขององค์กรต่างๆนะครับ ซึ่ง มันจะสามารถใช้ได้ไม่จำกัดเลยนะครับแล้วผมจะบอกวิธีดูแล้วก็แนะนำวิธีการดูด้วยว่ามันจำกัดหรือไม่จำกัดเขาดูตรงไหนนะครับผม ทีนี้ สิ่ง User ที่ผมสมัครให้กับคณะครูอาจารย์ทุกท่านนะครับเป็น User ของสถาบันนะครับที่ผมสมัครให้คือเราสามารถใช้ได้ไม่จำกัดขออภัยนะครับ คือ User ที่ผมสมัครให้เป็น User ที่เราสามารถใช้ได้ไม่จำกัดเลยนะครับสามารถใช้ได้ตลอดนะครับ ก็จำแค่ User และ Password นี้ไว้นะครับผมข้อดีของ Google Drive นะครับข้อดีของมันคือสามารถเก็บไฟล์ได้ทุกประเภทเลยนะครับ ไม่ได้มาแบ่งแยกว่าอันนี้รูปสามารถเก็บไม่ได้ โฟลเดอร์นามสกุล doc นามสกุล PPT ไม่สามารถเก็บได้อะไรพวกเนี้ยคือมันสามารถเก็บได้หมดเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของมันนะครับ2ก็คือไฟล์ที่เราอัปโหลดลงไปเหมือนที่ผมอธิบายไปข้างต้นนะครับจะถูกเก็บไว้ที่ เซิร์ฟเวอร์ของ Google เองนะครับซึ่งมีความปลอดภัยสูงมากนะครับ3ก็คือสามารถดูข้อมูล แล้วก็แก้ไขไฟล์ที่ไหนก็ได้นะครับข้อนี้สำคัญจริงๆสำหรับผมนะครับให้ดอกจันไว้เลยของผมนะครับ ก็คือไฟล์ที่เราอัพลงไปเราสามารถแก้ไขได้นะครับแล้วก็ดูได้ทุกที่ทุกเวลาเพียงแค่เรามี แล็ปท็อปแล้วก็สมาร์ทโฟนหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับเชื่อมต่อ นะครับเราสามารถแก้ไขแล้วก็ดูไฟล์ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ส่วนอีกข้อนึงข้อดีของมันก็คือสามารถแชร์โฟลเดอร์หรือว่าแชร์ไฟล์ที่เราอัพลงเนี่ยสมมติ ผมต้องการที่จะแชร์ไฟล์นี่วิชาคณิตศาสตร์นี้นะครับวิชาคณิตศาสตร์ให้กับคณะครูคนอื่นนะครับผมก็สามารถอัปโหลดลง Google แล้วผมก็สามารถแชร์ให้ คณะครูคนอื่น สามารถเข้ามาเอาไฟล์แล้วก็โฟลเดอร์ของผมได้ด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับ ซึ่ง แต่ก่อนถ้าหากเราจะแชร์ไฟล์ให้กันเราก็ต้องเอาแฟลชไดรฟ์หรือว่าเอาอะไรมาก๊อปนะครับแต่ซึ่งปัจจุบันนี้มันสะดวกง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ เราสามารถกำหนดสิทธิ์ด้วยนะครับกำหนดสิทธิ์ ในการเข้ามาใช้งานโฟลเดอร์ของเรานะครับสามารถให้คนอื่นเข้ามาแก้ไขโฟลเดอร์ของเราได้สามารถ ไม่ต้องการให้คนอื่นเข้ามาแก้ไขของเราก็ได้อันนี้เราสามารถกำหนดได้นะครับ ต่อมาหลังจากที่เรารู้ข้อดีแล้วก็รู้ว่า Google Drive มันเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ เราก็มาดูสิ่งที่เราต้องมีนะครับในการใช้ Google Drive นะครับ ก็คือ อันที่ 1 คือเราต้องมีบัญชี Google นะครับ หรือ Google Account นั่นแหละครับ ที่สมัครผ่าน Gmail นะครับ ซึ่งสมัครผ่าน แต่ซึ่งอันนี้คณะครูไม่ต้องไปสมัครนะครับ ซึ่งผมได้สมัครให้คณะครูอาจารย์ทุกท่านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่ง นะครับทั้ง Gmail แล้วก็ Password อีกครั้งหนึ่งให้กับคณะครูอาจารย์นะครับ ซึ่งผมได้ส่งไปแล้วแหละในไลน์ของกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ ผมได้ส่งไปแล้ว หลังจากที่เรามีบัญชี Google แล้วนะครับ อันที่ 2 ที่เราต้องมีก็คือมีแล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ระบบปฏิบัติการอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นสมาร์ทโฟน อันนี้เราก็ต้องมีนะครับ 3 ก็คือ เว็บเบราว์เซอร์นะครับ เว็บเบราว์เซอร์ที่เราต้องมีเว็บเบราว์เซอร์มันเป็นยังไง ซึ่งเว็บเบราว์เซอร์นี้มันมี เยอะมากนะครับ หลายรูปแบบมากสำหรับเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เว็บเบราว์เซอร์ที่จะใช้กับ Google Drive นะครับ ใช้ได้ทุกอันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Internet Explorer Microsoft Edge อันนี้ Microsoft Edge ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์ขออภัยนะครับ ซึ่งเป็น Microsoft Edge เนี่ยเป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่ ซึ่งทำขึ้นมาใหม่นะครับ ทางด้านของ Microsoft ทำขึ้นมานะครับ เรามาพูดถึงเว็บเบราว์เซอร์นะครับที่ใช้ได้ก็มี Internet Explorer Microsoft Edge Opera Firefox Safari พวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมเว็บเบราว์เซอร์ที่ผมแนะนำนะครับ แนะนำมากที่สุดนั่นก็เป็น Google Chrome นะครับ Google Chrome อาจารย์บางคนจะไม่เข้าใจว่า Google Chrome เป็นยังไง นี่หน้าตา Google Chrome แบบนี้ครับ นี่คือหน้าตา Google Chrome จะเป็นรูปวงกลมวงกลมมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้คือ Google Chrome ทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้ Google Chrome ในการใช้ Google Drive นะครับ ซึ่ง Google Chrome เนี่ยมันมีปลั๊กอิน ข้างใน Google Chrome เลย ซึ่งปลั๊กอินตัวเนี้ย มันสามารถ ทำให้เราใช้ Google Drive ได้สะดวกแล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าให้ผมไปอธิบายปลั๊กอินเลยอาจจะลึกไปนะครับ คลิปวิดีโออาจจะยาวขึ้นด้วยนะครับผม อันนี้คือ สิ่งที่เราต้องมีนะครับ ไม่ต้องไปจำนะครับ คณะครูอาจารย์ไม่ต้องไปจำหรอกว่าเรามีอะไรบ้าง แต่ก็ ผมจะอธิบายข้างต้นไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าวิธีการเข้าใช้ Google Drive เนี่ยเราต้องเข้าใช้ยังไง อัปโหลดไฟล์ยังไง ต้องมี Gmail อะไรบ้าง หนูอาจารย์ต้องกรอกยังไงลูกอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังตอนนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกในการที่เราจะเข้าใช้ Google Drive นะครับ เราก็ คลิกเข้าไปเลยใน Google Chrome คลิกซ้าย ดับเบิลคลิกเข้าไป เราคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอหน้าต่างแบบนี้ อันนี้คือหน้าต่างของ Google Chrome นะครับ คณะอาจารย์บางคนจะไม่เหมือนกัน แต่ซึ่ง ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมตั้ง ธีมของ Google Chrome ของผมเป็นแบบนี้นะครับธีมของผมเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ อาจารย์ไม่ต้องไปจำหรอกไอ้พวกนี้มันเยอะนะครับ อาจารย์ดูตามผมนะครับ ขั้นตอนแรกเราคลิกเข้า Google Chrome ก่อน คลิกเข้า Google Chrome เสร็จปั๊บมันจะมาหน้านี้ เรามาดูตรงมุมขวามือ มุมขวามืออยู่ตรงนี้ นี่นะครับ มุมขวามือเดี๋ยวผมจะซูมไปให้ดู นี่มันจะมีจุดๆอยู่ 9 จุดตรงนี้เห็นไหม มันจะเขียนว่าแอป Google นะครับ ถ้าเราจะใช้ Google Chrome เราคลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกเข้า Google Chrome เสร็จ เฮ้ยขออภัยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะใช้ Google Drive เราคลิกเข้าไปตรงนี้เลย หลังจากที่เราคลิกเข้า Google Chrome เสร็จนะครับ นี่แล้วเราก็จะเจอคำว่า Drive นี่ครับ อันนี้คือ Google Drive หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตา Google Drive จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลย หลังจากที่เราคลิกเข้า Google Drive นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Google Chrome แบบนี้ นะครับ แล้วเราจะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปเข้า Google Drive นะครับ หลังจากที่เราเข้า Google Chrome เสร็จแล้วนะ เราก็ไปเข้า Google Drive ซึ่ง Google Drive มันอยู่ในจุด 3 จุดตรงนี้ นี่ แล้วก็คลิกเข้า Drive นะครับ ผมอาจจะอธิบายเร็วไปนิดนึงนะครับ คณะอาจารย์หรือครูอาจารย์ที่ไม่ทันนะครับ ก็ กด stop แล้วก็ค่อยๆทำตามผมไปทีละขั้นตอนนะครับ หลังจากที่เราเข้า Google Drive เสร็จมันจะโผล่มาแบบนี้ ซึ่ง Gmail ของแต่ละคนผมสมัครให้แล้วนะครับ เวลาจะเข้าใช้เราก็ เลือกที่คำว่าบัญชีอื่นนะครับ กดเลยตรงนี้เลยครับ บัญชีอื่นนี่ตรงนี้ บัญชีอื่นนี่บัญชีอื่นตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไป พอเรากดเข้าไปเสร็จปั๊บมันจะโผล่หน้าตาแบบนี้ นะครับ ให้เราใส่ Gmail ที่ผมสมัครให้ Gmail ที่ผมสมัครให้ ผมได้สมัครให้ไปแล้ว อันนี้ดูตัวอย่างของผมนะ ของผมเป็นแบบนี้ ชื่อผมเอง Gmail ของผม ua @สมุทรปราการ นาม อาจารย์คณะครูอาจารย์ฟังนะครับ ขออภัยนะครับ คณะครูอาจารย์ ซึ่ง Gmail ที่ผมสมัครให้ นามสกุลตัวนี้ นามสกุลสมุทรปราการ .nfe.go.th นามสกุลตรงนี้คณะครูอาจารย์จะเหมือนกันทุกคน จะแตกต่างกันแค่ ข้างหน้าแอด นะครับ ข้างหน้าตัวแอด นะครับ จะเป็นแบบนี้ จะแตกต่างกันแค่ตรงนี้นะครับ เราก็กรอกไปเลย นะครับ กรอกไปเลย ซึ่ง Gmail ตัวนี้ผมได้สมัครให้อาจารย์ไปแล้วนะครับ แล้วก็กดถัดไป หลังจากเรากดถัดไปเสร็จ จะให้เรา ทางด้าน Google Drive จะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่าน ผมก็ได้ทำให้อาจารย์ทุกคนไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะใส่รหัสผ่านของผมก่อนนะครับ หลังจากที่ผมใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ก็ กดคำว่าถัดไปนะครับ นี่พอเรากดคำว่าถัดไป เราจะมาเจอหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือหน้าตาของ Google Drive นะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ นี่เราดูตรงนี้ นี่คือ Drive ของเรานะครับ นี่คือหน้าตา Google Drive นะครับ ซึ่ง ที่ผมจะอธิบายไปว่า มันแตกต่างกันในอีเมลองค์กรกับอีเมลที่สมัครเอง User ที่สมัครเองกับ User ขององค์กร ดูตรงนี้ พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ซึ่งตรงนี้มันไม่มีจำกัดให้เราใช้ ถ้าเป็น User ขององค์กรมันจะสามารถใช้ได้ตลอดไม่มีจำกัดนะครับ แต่ถ้าเป็น User ของ บุคคลทั่วไปนะครับ จะจำกัดเพียงแค่ 15 กิกนะครับ หลังจากที่อาจารย์ และก็คณะครูทุกคนเข้ามาในไดรฟ์แล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้คืองานของผมที่ผมอัพลงไป อันนี้งานของผมที่ผมฝากลงไปนะครับ อันนี้คืองานของผมที่ผมอัพลงไปฝากไว้ใน Google Drive นะครับ ทีนี้อาจารย์จะอัพงานหรืออะไรต่างๆ อาจารย์สามารถอัพได้เลยนะครับ อัพได้หน้าตานี้เลย แต่ผมจะอธิบาย อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ในการอัปโหลดยังไงหรือว่าทำยังไงนะครับ ทีนี้ เรามาดูก่อนว่า Drive ที่ผม หรือกลุ่มที่ผมสมัคร Drive ให้อาจารย์เนี่ยมันเป็นกลุ่มนี้ อาจารย์มาสังเกตดูนะ นี่อาจารย์ดูที่คำว่า Drive ที่แชร์ตรงนี้นะครับ Drive ที่แชร์ นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ น่าจะเขียนว่า share with me หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะ share with me ถ้าผมออกเสียงภาษาอังกฤษผิดก็ต้องขออภัยอาจารย์ด้วยนะครับ อันนี้คือไดที่แชร์ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษน่าจะเขียนว่า share with me นั่นแหละครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ อาจารย์ลองคลิกเข้าไปไดที่แชร์นะครับ แล้วจะมาพบกลุ่มนี้ เขาเรียกว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มที่ผม เป็นหลังบ้านดีกว่า เป็นหลังบ้านที่ผมทำให้คณะครูอาจารย์ทุกท่านแล้ว อาจารย์ไม่ต้องไปจำอันนั้น เวลาที่อาจารย์จะเข้ามาเอางานหรืออัปโหลดงานที่เกี่ยวกับกศน. ให้อาจารย์มาคลิกตรงคำว่าไดที่แชร์นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่กลุ่มนี้เลยกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการอาจารย์ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย นี่ พออาจารย์ดับเบิลคลิกเข้ามาอาจารย์ก็จะเจอเห็นไหม มันก็จะมีทั้งงานการเงินและบัญชีงานการศึกษาขั้นพื้นฐานงานการศึกษาต่อเนื่องโฟลเดอร์ต่างๆเยอะมากเลยที่ผมทำให้อาจารย์ นะครับ ทำให้อาจารย์ แต่ทีนี้ ประโยชน์ของมันก็คือ ถ้าสมมติอาจารย์ไปถ่ายภาพหรือว่ามีอาจารย์บางคนไปงานนั้นงานนี้เก็บภาพไว้ ซึ่งโทรศัพท์ก็สามารถอัพได้ถูกไหมเหมือนที่ผมอธิบายไปข้างต้นสามารถอัปโหลดได้นะครับ อาจารย์ก็แค่เข้า Google Drive ปกติ แล้วก็จะแชร์หรืออัปโหลดลงอาจารย์ก็มาที่ Drive ที่แชร์แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ภาพกิจกรรม นะครับ ซึ่งภาพกิจกรรมนี่อันนี้คือสิ่งที่ผมอัพลงไปนะครับ ผมไปถ่ายรูปที่ไหนมาบ้างทำอะไรที่ไหนผมก็อัพลงไป รูปพวกนี้เป็นเกี่ยวกับกศน.หมดเลยนะครับ ซึ่งผมอัพลงมาอยู่นี่นะครับ นี่เราก็คลิกดูได้ว่ารูป ประชุมวันจันทร์ที่ 30 เดือน 11 นี่เห็นไหมผมก็อัพลงไป อันนี้ก็มี ทุกคนก็ไปสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือไม่หมดอายุเหมือนกับไลน์เวลาเราอัพรูปขออภัยนะครับ อัพรูปลงไลน์มันก็มีเวลาหมดอายุ แต่อันนี้คือไม่หมดอายุนะครับ ทุกคนสามารถดูได้นะครับ อันนี้คือไดรฟ์ที่ผมสมัครให้คณะครูอาจารย์ ถ้าหากต้องการที่จะอัปโหลดลงนะครับ หรือว่าต้องการที่จะมาดาวน์โหลด ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ทีนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการอัปโหลดนะครับ อัปโหลดข้อมูลหรือว่าอัปโหลดไฟล์นะครับ ว่าอัปโหลดยังไงนะครับ ก็ ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับกศน.เองนะครับ ให้อัปโหลดลงในกลุ่มนี้นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับกศน.เองนะครับ ไม่ใช่งานส่วนตัวนะครับ เป็นงานของกศน.ให้อัปโหลดลงกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ นะครับ แต่ถ้าเป็นงานส่วนตัวของอาจารย์เอง อาจารย์อัปโหลดตรงที่ไดรฟ์ของฉันนะครับ อาจารย์อัปโหลดได้นะครับ แต่ทีนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัปโหลดลงของงานของกศน.อำเภอเมืองเองนะครับ ซึ่งสมมติว่าผมต้องการอัปโหลด คู่มือในการใช้ Google Drive ของผมนะครับ ผมต้องการอัปโหลด ผมก็ดับเบิลคลิก เข้า Google Drive เข้า Google Chrome เสร็จ ผมก็ล็อกอิน Gmail ที่ผมสมัครนะครับ แล้วก็ เลือกมาคำว่า Drive ที่แชร์นะครับ เลือกคำว่า Drive ที่แชร์เสร็จ ผมก็ดับเบิลคลิกเข้าที่กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ พอผมคลิกเข้ามาเสร็จแล้วผมต้องการที่จะอัปโหลดไฟล์ ฟังนะครับ ผมต้องการที่จะอัปโหลดไฟล์คู่มือ นะครับ คู่มือการใช้ Google Drive ผมก็มาที่คำว่าใหม่ นะครับ แล้วผมก็เลือกคำว่า อัปโหลดไฟล์นี่อัปโหลดไฟล์อยู่ตรงนี้ นี่ครับ ผมก็มาเลือกคำว่าอัปโหลดไฟล์ นะครับ พอขึ้นคำว่าอัปโหลดไฟล์เสร็จปั๊บ ผมก็มาเลือกที่อยู่ที่ผมเก็บไฟล์ไว้ ผมเก็บไฟล์ไว้ที่เดสก์ท็อป นะครับ ผมก็มาเลือกคู่มือของผมนี่ คู่มือของผมนี่คู่มือการใช้ Google Drive นะครับ ผมก็มาเลือกตรงนี้แล้วผมก็คลิกคำว่า Open ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราอัปโหลดหรือยัง เรามาดูตรงนี้ครับ ขออนุญาตนะครับ นี่เรามาดูตรงนี้ เห็นไหมครับ ไอ้ตรงเมาส์ที่ผมชี้เนี่ย เห็นไหม ถ้ามันขึ้นว่าอัปโหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วแสดงว่าเราอัปโหลดเสร็จแล้ว เห็นไหมมันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอยู่ อันนี้คือเราอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ พอเราอัปโหลดเสร็จปั๊บนี่ มันก็มาขึ้นเลย เห็นไหม นี่ มันก็มาขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้อันนี้คือวิธีการอัปโหลดไฟล์ ถ้าผมต้องการอัปโหลดโฟลเดอร์เหมือนกันเลยไปที่เหมือนเดิมเลยไปที่คำว่าใหม่ นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ new นะครับ เลือกที่คำว่า new นะครับ แล้วก็ถ้าจะต้องการอัปโหลดโฟลเดอร์ก็ไปเลือกที่คำว่า อัปโหลดโฟลเดอร์นะครับ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเขียนเหมือนกันอัปโหลดโฟลเดอร์นะครับ ก็เลือกที่คำว่าอัปโหลดโฟลเดอร์ โฟลเดอร์คือจะเป็นสีเหลืองๆนี่โฟลเดอร์คือสีเหลืองๆนะครับ เห็นไหม โฟลเดอร์จะเป็นสีเหลือง สมมติผมต้องการอัปโหลด วิชาคณิตศาสตร์ที่ผมสอนเด็กนะครับ ผมก็อัปโหลดลงไปเลย คลิกที่คำว่าอัปโหลด นี่เราก็มาดูตรงนี้เห็นไหมครับ มุมขวาด้านล่าง มันก็จะขึ้นอัปโหลด รอจนไอสีฟ้าๆเนี่ยมันหมุนจนเสร็จนะครับถ้ามันหมุนเสร็จปั๊บมันก็จะเป็นสีเขียวเครื่องหมายติ๊กถูกติ๊กถูกนะครับ รอก่อน นี่คือวิธีการอัปโหลดนะครับ อัปโหลดโฟลเดอร์ อัปโหลดไฟล์แล้วก็อัปโหลดโฟลเดอร์นะครับ อันนี้คือวิธีการอัปโหลดนะครับ ทั้งหมดนี้ที่ผมอธิบายไปก็เป็นขั้นตอนการใช้งานของ Google Drive นะครับ ผมต้องขออภัยด้วยถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใด แล้วก็ พูดติดๆขัดๆบ้างนะครับ ต้องขออภัยคณะครูอาจารย์ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับผม ก็ ถ้าหากผมพูดเร็วเกินไปนะครับ ก็อาจารย์ก็ลองหยุด stop ดูวิดีโอดูนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำตามดูนะครับผม ก็ขอจบการ แนะนำวิธีการใช้ Google Drive เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ